ติ่งข่าวสวัสดีครับ เพื่อเห็นแก่ดอกป๊อปปี้ที่ผมปักอยู่ที่อกนี่นะฮะจะถึงวันทหารผ่านศึกแล้วครับเราควรจะนึกถึงทหารผ่านศึกที่พลีชีพเพื่อมาตุภูมิของเรานะฮะแล้วที่สำคัญนะคิดถึงหน้าเมียของทหารผ่านศึกแม่ของทหารผ่านศึกที่เขากำลังเผชิญวิบากกรรมในวันนี้ด้วยนะครับ
อะถ้าพูดอย่างนั้นทำไมถึงจะต้องมาคิดถึงแม่ทหารผ่านศึกเอาตอนนี้ล่ะคะ
บังเอิญว่ามีแม่หลายรายกำลังลำบากอยู่ขณะนี้แม่ของทหารผ่านศึกที่เสียชีวิตไปนั่นแหละครับกำลังลำบากเรื่องการโดนทวงหนี้คืนชนิดหนี้สิบปีแปดปีเก้าปีเป็นแสนบาท
อ๋อแต่ยุคนี้ก็เป็นยุคที่เราเห็นทหารเข้ามาบริหารบ้านเมืองกันหลายต่อหลายนายอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ เจ็ดแปด ปีมานี้นะฮะไม่มียุคไหนฮะที่ทหารเบ่งบานเท่ายุคนี้อีกแล้วนะครับผมจะได้เรียนให้คุณฟังอย่างนี้นะครับคุณหยกครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นนายกมาเจ็ดปีแล้วฮะตอนนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกลาโหมด้วยเป็นอดีตผบ.ทบ.เก่านะครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรองนายกรัฐมนตรีมาอย่างยาวนานนะฮะยักแย่ยักยันก็ยังเป็นอยู่นะครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาครับเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยขอโทษครับยังมีพลเอกชัยชาญช้างมงคลอีกนะฮะแต่ว่าสามพลเอกเหล่านี้เป็นผู้อดีตผู้บัญชาการทหารบกทั้งสามคนเลยแล้วมีอำนาจทางการเมืองชนิดที่ว่า absolute power เลยนะฮะคำถามของผมคือว่าจะปล่อยทิ้งแม่และเมียทหารที่พลีชีพให้เขามาใช้หนี้ตอนอายุ แปดสิบเก้า เก้าสิบ จริงๆเหรอครับทั้งสามท่านครับ
อ๋อแต่ถ้าพูดตามหลักเกณฑ์เนี่ยเขาก็มีบำนาญให้ทหารที่เสียชีวิตนะพี่
จะว่าไปเรื่องนี้กองทัพบกเนี่ยเขาก็ให้บำนาญแล้วนะครับบำนาญพิเศษกรณีที่ทหารเสียชีวิตเขาก็มอบให้กับแม่ของทหารหรือภรรยาของทหารที่เสียชีวิตไปเดือนละ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเนี่ยนะอันนี้เยี่ยมยอดแล้วอันนี้ดีแล้วนะครับแต่ว่ามันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่โดนอยู่ก็คือเบี้ยยังชีพของคนชราคือครอบครัวทหารพวกนี้นะทหารผู้น้อยทั้งนั้นนะครับบางครั้งเป็นพลทหารเพราะฉะนั้นครอบครัวเขาไม่ได้รวยเลยนะครับผมขอย้ำตรงนี้อีกทีนะครับ ครอบครัวคนเหล่านี้เป็นครอบครัวของท่านนะครับท่านนายกครับท่านรัฐมนตรีมหาดไทยครับครอบครัวเหล่านี้เป็นครอบครัวของท่านนะฮะเป็นครอบครัวของเราครับเป็นครอบครัวคนไทยเพราะว่าเขาเป็นแม่เป็นเมียของทหารที่พลีชีพเพื่อประเทศชาติใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องแยกสองเรื่องนี้ออกจากกันนะครับเบี้ยบำนาญพิเศษเป็นสิทธิ์ของลูก ที่เสียชีวิตจะมอบให้แม่ เบี้ยยังชีพคนชราเป็นสิทธิ์ของแม่ที่ได้เมื่อแม่อายุชราแยกทั้งสองก้อนนี้ออกจากกันแล้วให้เขาสิครับและที่สำคัญเขาเป็นครอบครัวของท่านครับและเป็นคนจน
หลังจากมีข่าวมาตั้งแต่กรณียายบวนจนไปถึงยายอื่นๆนี่ร้องห่มร้องไห้กันใหญ่ใครใครเห็นก็ถามหาคนผิด
ถูกต้องครับตอนแรกก็ทำท่าราชการก็จะบอกว่าคุณยายผู้นี้แหละฮะไปกรอกเองว่าเขามีช่องให้กรอกอยู่นี่ว่าไม่เคยได้รับบำนาญไม่รับอะไรทำไมไม่กรอกทำไมข้ามไปเสียก็อาจจะเป็นความผิดอย่างนี้ถึงเรียกเอาเงินคืนบางเคสนะฮะเรียกคืนเดือนละหมื่นแปดบางเคสเรียกเดือนละเจ็ดพันบางเคสเรียกคืนเดือนละพันก็ยังแตกต่างกันนะฮะเขาไปไล่ทวนกระบวนความทั้งหมดแล้วจะเห็นว่าหนึ่งระบบราชการเนี่ยไม่ซิงกันกรมบัญชีกลางเนี่ยไม่เอา ไอ ดี บัตรประชาชนของคนเลยมีสมาร์ทการ์ดมีอะไรต่ออะไรแล้วก็ไม่เคยเอาไปใช้เป็นประโยชน์นะฮะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ไปไล่เบี้ยไล่เก็บพวกอบตพวกเทศบาลทั้งหลายเนี่ยนะฮะพอไล่ความผิดกันไปมาเนี่ยเขาถึงมารู้ว่าจริงๆมันอยู่ที่ระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะครับตอนนี้มีคนหลายคนฮะย้อนไปดูระเบียบของกระทรวงมหาดไทยนะครับระเบียบข้อที่หกวงเล็บสี่ที่ออกเมื่อปีสี่แปดว่าคนแก่ที่ได้รับมาตั้งแต่ปีสี่แปดเนี่ยนะฮะก็ต้องจ่ายเขาไปจนเขาตายนะฮะเพราะว่าเขาระเบียบใหม่ที่ปีห้าสองเนี่ยเขามีข้อเจ็ดเป็นบทเฉพาะการไว้นะครับว่าไม่มีสิทธิ์ไปเรียกคืนแถมต้องจ่ายไปจนเขาตายด้วยนะฮะทีนี้ถ้ามันมีปัญหาถึงที่สุดครับกระทรวงมหาดไทยเป็นต้นเรื่องของปัญหาเองเนี่ยฮะกระทรวงมหาดไทยก็ไปริเริ่มหาทางแก้กฎระเบียบสิครับเพื่อไม่ให้คนแก่เหล่านี้ต้องมานั่งไล่จ่ายเงินไปจนตัวเองตายหรือไปเป็นภาระให้กับลูกให้กับหลานอีกนะฮะทั้งๆที่คนเหล่านี้นะครับลูกเต้าเขาทำคุณทำประโยชน์ไว้กับประเทศนะครับ
อ่ะสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งพี่ติ่งนะตอนนี้เนี่ย ที่เดือดร้อนมีกี่ยายแล้วคะ
โอ้โหสิบเจ็ดยายแล้วฮะแล้วอาจจะมีมากกว่านี้นะครับเพราะนี่แค่สองสามวันเท่านั้นเองก็โผล่ขึ้นมาเพียบเลยคุณยายโอ้โหมาทุกจังหวัดเลยนะครับประเด็นก็คือผมคิดว่าอาจจะเป็นทุกยายด้วยซ้ำไปที่เสียลูกกับเสียสามีไปในเหตุการณ์สงครามหรือในเหตุการณ์สู้รบนะครับผมคิดว่าทุกคนแหละก็เพราะว่าระเบียบมันไม่ชัดแล้วการลงทะเบียนก็ไม่ชัดแล้วคนแก่เนี่ยก็ไม่เคยรู้เรื่องนะฮะเจ้าหน้าที่ก็ไม่เอาอ่าวไม่รู้เรื่องมันก็เลยมาลุมมาลุมมาตุ้มลุมรักแมรี่กันตอนนี้ฮะ
จะทำให้มันเป็นอย่างที่พี่ติ่งว่าได้ไหมเห็นเมื่อวานนี้เขาดันกัญชงกับกระท่อมผ่านกฎหมายแล้วนะพี่
ก็ใช่ไงครับกัญชงกัญชงกับกระท่อมยังถูกกฎหมายได้เลยครับแล้วทำไมจะแก้เบี้ยคนแก่คนชราให้มันเข้าถึงคนจนจริงๆนะฮะให้มันเข้าถึงคนลำบากลำบนจริงๆทำไมรัฐมนตรีมหาดไทยไม่แก้ล่ะครับท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดานะต้องไปแก้นะครับมันจะ save ได้ถึงสามส่วนด้วยกันนะครับหนึ่ง save ครอบครัวของท่านเองฮะคนแก่ทั้งหลายเนี่ยที่เสียลูกเสียสามีไปในสงครามเนี่ยฮะสอง save เจ้าหน้าที่ผู้น้อยของท่านนะฮะเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับเขาจะได้ไม่ผิดหนึ่งห้าเจ็ดนะฮะและสามมันจะได้ save เงินแผ่นดินด้วยนะครับว่ามันควรให้กับคนยากคนจนจริงๆนะครับเพราะนั้นกัญชงแก้ไขได้กระท่อมแก้ไขได้เบี้ยคนชราก็แก้ไขได้เช่นเดียวกันครับ